สวัสดีครับ UU Trader จาก UU School Trading ครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้ วิธีการสร้าง Pivot Point จากคุณ Tom Demark นะครับ คุณ Tom Demark คือใครนะครับ คือนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังเสนอ สูตรนะครับ ต่างๆนะครับ และก็เป็นที่นิยม อาจจนได้รับให้ สูตรของคุณทอมนะครับ ก็ก็เข้ามาอยู่ใน Indicator นะครับของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ด้วยนะครับ นี่ก็จะคือตัวนี้นะฮะ Demarker นะครับ ก็ไปทดลองใช้ดูนะครับ ก็เหมือน คล้ายๆกับ อาร์ เอส ไอ นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะฮะเรื่องของ Indicator วันนี้เราจะเขียนเขียน <coughs> ขออภัยครับ วันนี้เราจะเขียน Pivot Point ด้วยสูตรของคุณทอมนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายตัว Pivot Point จาก Fibonacci นะครับ ใครที่ได้ดาวน์โหลดไปก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานยังไงนะครับ ก็คือง่ายๆ ก็คือเส้นปักทุกเส้นที่เราเห็นเนี่ยสามารถเป็นแนวรับแนวต้านได้นะครับ ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า อยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นกลางตรงนี้ อยู่ต่ำกว่านี้ก็มีแนวโน้มที่จะลงนะครับ ง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าอยู่สูงกว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับ อย่างนี้ง่ายๆเลยนะ แล้วแนวรับแนวต้านอยู่ไหนนะครับ ถ้า อยู่บนเส้นเหลืองนะครับ แล้ว กราฟเนี่ยไปชนตามเส้นต่างๆเนี่ยเราก็พิจารณา sell ได้นะครับ เป็นกรณีเดียวนะครับ อย่า sell นะครับ ก็คือเนี่ยวิ่งทะลุ ขึ้นไปด้านบนนะครับ แบบนี้คือวิ่งทะลุผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรอไปเข้าเส้นถัดไปนะ แบบนี้นะครับ ใครเทรดสั้นก็ปิดกำไรได้นะครับ วิธีการใช้นะ ถ้าเป็นขาลงล่ะ ขาลงก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับ นี่ จะสังเกตว่าทุกจุดนะครับ มีการสะท้อนกลับนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ผมแชร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยววิธีการใช้งานอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผม ทำคลิปแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรา สร้างตัว Pivot Point จากคุณทอมก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ขอเลื่อนในตรงนี้มาข้างล่างนะครับ เราก็ไปดูสูตรกันนะครับ Fibonacci เราทำไปแล้วนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำตัวนี้นะครับ ของคุณทอมเขากำหนดเป็นเงื่อนไขไว้นะครับก็จะเขียนยากขึ้นมา กว่าเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยอย่าง Camarilla เนี่ยก็ จะมีราคาปิดราคาสูงสุดราคาต่ำสุดแค่นี้เองนะครับ ส่วน Standard ก็จะมีราคาสูงสุดก็จะมีราคา Pivot Point ราคากลางราคา low นะมีอยู่นี้แล้วก็มี range นะครับ range <coughs> ราคา high ลบราคา low นะครับ ส่วนตัวของคุณ Woodie นะครับก็ ก็มีตัว Pivot point นะครับ แล้วก็มีราคา high มีราคา low นะครับพวกนี้ง่ายหมดนะครับง่ายหมดเลยนะครับ ก็มียากก็คือคุณทอมเจ้าเดียวนะครับ เราไปดูกันนะครับเราเอาสูตรของเขามาแกะนะครับแกะ เราจะได้แบบนี้นะครับแกะแล้วได้แบบนี้นะครับ ไปดูทีละทีละจุดนะครับว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ ก็บอกว่าถ้าราคาปิดนะครับน้อยกว่าราคาเปิดนะครับ ก็ให้ใช้สูตรนี้นะครับนี่ เอาง่ายๆเลยนะพอได้สูตรนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาสูตรที่ว่าเนี่ยก็มาเข้าหานะครับ pivot point มาหาแนวรับมาหาแนวต้านนะครับก็จะได้สูตรด้านบนอ่าผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ ก็คืออันบนสุดนะครับอันนี้คือถ้าราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิดนะครับ ไปต่อนะ อันถัดมานะครับอันถัดมาถ้าราคาเปิด มากกว่าราคาปิดนะครับ เอาขออภัยถ้าราคาปิดมากกว่าราคาเปิดพูดกลับไปกลับมา ถ้าราคาปิดมากกว่าราคาเปิดอ่านี่คืออันนี้นะครับ ผมก็แตกย่อยมาให้เรียบร้อยก็คือเราก็จะได้สูตรชุดนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปอีกนะครับก็คือถ้าราคาปิดเท่ากับราคาเปิดนะครับก็ให้ใช้สูตรนี้นะครับอ่ะบรรทัดนี้ง่ายสุดนะครับอ่ะก็คืออันนี้นะผมแปลงให้เรียบร้อยแล้ว เราเอาไปเขียนจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ ขอพูดนิดนึงนะ ถ้าท่านใด <coughs> อยากจะเรียนรู้ไวนะครับก็คืออยากจะเรียนรู้เข้าใจในการเทรด Forex นะครับ บางทีเรา เรียนรู้เองบางทีมันก็อาจจะเหนื่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะว่าเราต้องลองผิดลองถูกนะครับ แต่ถ้าเรา ตัดสินใจที่จะหาโค้ช ผู้ช่วยนะครับ ช่วยสอนเราสักท่านหนึ่งนะครับแนะนำ ผมว่าก็จะเป็นการดีนะครับหรือ ถ้าใครที่พอมีวิชาติดตัวนะครับก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมตัว EAbuilder เนี่ย ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับฟรี คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสามารถสมัครใช้บริการฟรีได้เลยเราก็เขียนไอ้สูตรพวกนี้นะครับ ไอ เอส ไอ คืออะไรเราก็มาลองเขียนดู แท่งเทียนเป็นอย่างไรก็มาลองเขียนตามสูตรดูนะครับเราจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับจะย่นระยะเวลาของการเรียนรู้ได้ไวขึ้นนะครับ ดีกว่าท่องจำนะครับผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนนะครับเดี๋ยวผมจะ แสดงให้ดูอยู่สองแบบนะครับ ขอย่ออย่างนี้นะครับ เห็นชัดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมได้เขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ตัว Pivot point ก่อนนะครับ ว่า Pivot point ทั้งสามสูตรเนี่ย ทั้งสาม step ทั้งสามสูตรของคุณทอมเขาเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ผมได้เขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมขอเลื่อนช้าๆนะครับเผื่อจะมีคน เทรดเดอร์นะครับได้ ลอกตามได้นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายไปทีละทีละสูตรแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ <coughs> ผมก็เอาราคา low มาหารสองอ่าตัวนี้นะครับ low หารสองก็คืออันนี้นะนี่ ตรงกันนะครับ ก็คือฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเทียบกันไปเรื่อยนะเทียบกันไปสองตัวนะราคาราคา high มาหารสี่อันนี้คือราคา high หารสี่นะครับ แล้วก็เอาราคาปิดหารด้วยสี่ก็คืออันนี้นะครับ เราก็จะได้สีแดงมานะครับทีนี้ผมจะนำเสนอตัวหนึ่งตรงนี้นะครับผมใช้ฟังก์ชันของ custom นะครับแล้วก็ใช้ตัวเลขหนึ่งห้าแปดนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชัน ของ เอ็ม ที สี่ นะครับที่ออกเสียงว่า wing wingding นะครับลองไป search หาดูนะครับ จะมี Object นะครับให้เราเลือกใช้งานเยอะมากนะครับ ไปต่อนะครับอ่าก็คือ จุดที่สองนะอันนี้นะครับ ก็คือเอาราคา high หารสี่อ่ะขออภัยนะเอาราคา high มาหารสองก็คืออันนี้นะ high หารสองนะครับแล้วก็ราคา low ราคา low หารสี่นี่นะครับ บวกด้วยนะครับราคาปิดหารสี่นะเราได้แล้ว pivot point นะครับสองแล้วนะครับทีนี้ไปดูอันที่สามนะครับอันที่สามเนี่ยผม ขอใช้ฟังก์ชันของ moving average นะครับ moving average ตัวนี้นะครับแล้วตรงนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับและตรงนี้เปลี่ยนเป็นหนึ่ง day นะครับ แล้วราคา apply to เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น high low close close หารสี่นะครับ แล้วตรงนี้ชิปหนึ่งก็คือของเมื่อวานนะครับอันนี้เรากดโอเคเข้าไปนะครับ นี่เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับก็คืออันนี้แหละ ทีนี้เราก็มาที่ source นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ copy นะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับแล้วเราก็มาที่ Meta Editor นะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์อะไรให้เสร็จสรรพนะครับผมก็ ลัดขั้นตอนมาตรงนี้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ก็กด delete แล้วก็ Ctrl V compile นะครับเราก็จะได้ฮะเราก็มาดูนะครับ เราก็เปิดคู่เงินขึ้นมานะครับตัวหนึ่ง แบงค์ เอา indicator เก่าของเขาออกไปก่อน อขออภัยนะครับ อ่าเมื่อกี้ชื่อว่า Pivot Point Tom Demark ก็คืออันนี้นะครับ ปึ๊บนี่เราก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เส้นบนอ่าเราก็จะได้ Pivot point ก็คือ หนึ่งเส้นอันนี้คือเส้นเท่ากับอันนี้คือเส้นน้อยกว่านะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะแต่ทีนี้ว่าถ้าเราจะใช้อย่างนี้ไปมันก็ มันก็ได้นะครับมันก็ได้แต่ว่าเราก็ อาจจะวิเคราะห์ไม่ตรงตามเป้าหมายของคุณทอมเขานะครับเพราะฉะนั้น อย่างนั้นเลยนะครับเราเขียนสูตรให้ครบดีกว่านะครับ ผมก็ได้เขียนสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรง ตรงนี้นะครับอ่านี่ ก็คืออ่าเทียบกันนะครับ ตัวชุดสีแดงก็จะบอกว่าราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิดก็คืออันบนนะครับถ้าราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิดนะครับนี่ ก็คืออันนี้นะผมก็จะ ทำตัว Pivot point ขึ้นมาอันหนึงก็เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นไปต่อนะครับเดือนอ่าตรงตรงนี้ก็คือ อ่าตัว indicator เมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะครับสาม สามเส้นนะครับผมแยกมาใส่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไปต่อนะครับถ้า <coughs> ราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิดแล้วเราจะสร้าง resistance ล่ะแนวต้านทำอย่างไรนะครับ เราก็เอาไอ้ชุดด้านบนเมื่อกี้นะครับ ชุด pivot point มาหาร ขออภัยนะครับชุดชุดสูตรของคุณทอมนะครับ จุดนี้นะครับ มาหารด้วยสองนะครับและลบ r นะครับลบด้วย l นะครับ เราก็จะเขียนขึ้นมานะครับลองเราก็ลองไล่ไปดูผมเขียนสูตรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ high ลบ high หารด้วยสองบวกด้วยนะครับ low หารด้วยหนึ่งนะครับบวกด้วย ตามหลักคณิตศาสตร์อะไรหารหนึ่งก็จะได้ค่านั้นเนาะ อันนี้เป็นที่รู้กันนะครับผมใส่ไว้ให้ดูนะครับจะได้ไม่ไม่ ไม่หลงนะครับกลัวตัวเองหลงนะก็เลยใส่ไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวราคาปิดหารด้วยสองนะครับแล้วก็ลบด้วย ราคาโลนะครับนี่อันนี้คือ เป็นแนว resistance นะครับแล้วเราก็กำหนดเงื่อนไขขึ้นมานิดนึงนะครับบอกว่า ราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิดนะครับ ถูกต้องนะพูดถูกต้องนะครับ ทีนี้ไปต่อราคาปิดน้อยกว่าราคาเปิดถ้าเป็นแนวแนวรับล่ะ support ทำอย่างไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็เขียนขึ้นมานะครับ ผมกำหนดให้เป็นสีชมพูนะครับ ก็จะ เราก็จะลองไล่ดูนะครับราคา high หารด้วยสองนะครับบวกด้วยราคา low หารหนึ่งนะครับ บวกด้วยราคาปิดหารสองลบราคา high นี่ถูกต้องนะครับ นี้นะครับ ไปต่อนะ ไปต่ออีกชุดหนึ่งนะครับ Pivot point ของตัว ราคาปิดมากกว่าราคาเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะไม่ได้ลบอะไรนะก็คือตัวนี้นะฮะ ไปดูนะครับถ้าเราจะสร้างแนวต้านล่ะ นะครับ ไล่ดูเลยนะครับราคา high นะครับราคา high หารด้วยหนึ่งบวกด้วยนะครับ ราคา low หารด้วยสองนะครับบวกด้วยราคาปิด หารด้วยสองนะครับลบ L นะครับราคา low นะครับเราก็จะได้ resistance มานะครับเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ ถัดมา support เหมือนกันนะครับผมก็กำหนดให้สีเหมือนกันนะ เวลาเราไปใช้จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ support ว่าอย่างไรนะครับราคา high หารด้วยหนึ่งนะครับราคา low หารด้วยสองนะครับแล้วก็ราคาปิดหารด้วยสองแล้วก็ลบด้วยราคา high นะครับนี่ ก็จะได้มาอ่ะไปต่ออันนี้ง่ายสุดนะครับชอบมากเลยเพราะว่าเขียนน้อยมากนะครับ ก็คือเราแปลงนะครับเราใช้ตัว เอ็ม เอ period หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ตัว apply to ของ high low close close นะครับแล้วก็หารสี่นะครับเราก็มาหารสองประกอบกันแบบนี้นะครับ หารสองแล้วก็ลบนะครับ หารสองแล้วก็ลบก็เป็น support ทีนี้สีกำหนดให้เหมือนกันนะครับเวลาเราใช้งานจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัว pivot ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสี เขียวนะครับแล้วก็จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนแนวต้านนะครับก็จะเป็นสีเหลือง แนวรับเป็นสีชมพูนะครับ เราได้แล้วนะครับทีนี้เราก็มาที่ซอสได้เลยนะครับ Copy คลิกขวาคัดลอกนะครับแล้วเราก็ไปที่ พี พี Tom Demark อันนี้ผมสร้างไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวใครที่มาดูกลางคลิปหรือเพิ่งเปิดมาเจองงเลย พี พี Tom Demark นะครับผมก็จะใส่หนึ่งไปตรงนี้นะครับแล้วก็ next next finish นะครับแล้วก็คลิกขวา delete นะครับ Ctrl V compile นะครับ นี่เราได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็หยิบมาใส่นะอันนี้คือที่เราทำไว้ก่อนหน้านะครับเดี๋ยวเราจะลบออกตอนใช้งานจริงนะครับผมทำให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับ พี พี Tom Demark เราก็ลากมาใส่ปุ๊บนะครับ นี่เราก็จะได้แนวรับแนวต้านมานะครับ ทีนี้เส้นมันดูรกรุงรังนะเราเอาออกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เอาออกนะครับนี่พอไม่นี่ ไม่เข้าเงื่อนไขของเราเราก็เอาออกไปนะครับเราก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็น resistance นะครับที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองแปด ตรงนี้ก็จะเป็นตัว pivot point นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนว support นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับเราสามารถที่จะตั้ง ตั้งเทรดได้เลยนะครับ ราคามาถึงตรงนี้ก็กด sell นะครับก็ได้ ราคามาถึงตรงนี้ ตรงนี้เป็นแนว resistance นะครับ ตรงนี้เป็นแนว support ราคาวิ่งมาถึงเราก็ sell ราคาวิ่งมาถึงเราก็ buy นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เราลองย้อนกลับไปดู ว่าแม่นยำแค่ไหนนะครับอ่านี่ R ก็คือแนว แนวต้านขออภัยนะครับ จะบอกว่าเส้นสีเหลือง เส้นสีเหลืองก็คือแนวต้านนะครับอ่าโอ้บางทีมันก็อยู่ไกลเกินไปเนาะ อ่าประยุกต์เอานะครับ ประยุกต์เอานะครับ ตรงนี้ก็คือเบรกอ่านี่เบรก คือชนแล้วไม่เด้งอะไรเลยนะ เราก็พิจารณาซื้อขึ้นนะครับอ่า อันนี้ก็ consolidate นะครับ ก็คือวิ่งอยู่ตรงกลางไม่ไปไหนนะครับ นี่เราก็พิจารณาบวกลบอ่ะพิจารณาถ้าเกิดว่า อยู่แนวต้านด้านบนแล้วก็พิจารณากด sell อยู่แนวล่างแล้วก็พิจารณากด buy นะครับ เราก็จะได้สูตรอย่างนี้มานะครับ หน้าตาก็พอพอดูได้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราจะ เอา ของคุณ Tom Demark นะครับ มาใส่กับ ตัว Fibonacci มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองใส่ดูนะครับอ่า ปุ๊บ นี่มั่วเลยนะ เราก็เราอาจจะตัวไหนที่มัน ทับกัน เราอาจจะพิจารณา ให้ความสำคัญมากขึ้นก็ได้นะครับ โอ้โห แต่ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้น ให้เรา เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดเป็นสองชาร์ตก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม ผมลองลองดูนะ ตรงนี้ ของเขาเป็นแนว แนวนี้นะครับ เราลองตีเส้นตามเขาก่อนนะ แบบนี้นะครับ เราก็ ลบเขาออกก่อน อ่าลบคุณทอมออกนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปลองใส่ฟิโบมา มันมีความเหมือนหรือใกล้เคียงอะไรอย่างไรอ๋อ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เส้นสีเหลืองนะใกล้เคียง แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่โดนอะไรนะ นี่มีโดนอยู่หน่อยเดียวตรงนี้นะครับอ๋อก็ใช้ได้ อืม พอได้พอได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อ่ามันจะใช้กับคู่เงินได้ไหมนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่ใน เอ็ม ที สี่ มันน่าจะใช้ได้กับ ทองคำน้ำมันก็น่าจะใช้ได้นะอ๋อ ขอลบก่อนนะครับ นี่คือสูตรของคุณทอมนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้เหมือนเดิม หนึ่งนะครับ เอาออก ทีนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูแบบนี้มันอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับเราสามารถที่จะผมแนะนำเพิ่มเติมนะ เราสามารถใช้ฟังก์ชันการ backtest ได้นะครับตรงนี้ เราก็มาเลือกเลือก indicator นะครับตรงนี้ผมก็จะเลือกตัว พี พี Tom Demark หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ จะลองทดสอบดูนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ Property นะครับตรงนี้ก็ เป็นสีแดงตรงนี้ก็ตั้งใหม่นะครับ เราก็ไม่ต้องรอไม่ต้องรอกราฟจริงก็ได้นะครับเราก็ใช้การ backtest ได้นะครับ แบบนี้นะ เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ อ่าลองดูนะครับเราลองดูไปทีละทีละอันนะว่ามัน work หรือเปล่า เกือบชนอ่าเกือบชนนะครับตรงนี้ เกือบชนก็สมุทรปราการ อ่า ตรงนี้ ทับซ้อนเอาโหเบรกทะลุขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเร่งความเร็วเร่งสุดแล้วได้เท่านี้นะครับน่าจะเป็นที่คอมพิวเตอร์นะ ก็จะมีแนวรับแนวต้านประกอบนะครับโอ้โห โอ้ทะลุนะครับรับไม่อยู่นะครับคุณทอมรับไม่อยู่ รับได้ไหมโอ้โหเบรกเอากลับขึ้นไปนะครับ นี่คือ เราสามารถที่จะเขียน indicator นะครับตัวหนึ่งแล้วเราสามารถใช้การทดสอบได้นะครับ ทดสอบแบบนี้ได้ผม stop ไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> ขอปิดไป สรุปให้นะครับ สำหรับตัว Pivot Point จากคุณทอมนะครับก็มีสูตรวิธีการเขียนแบบนี้นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะ Copy นะครับแล้วก็ไปเขียนตามได้เลยนะครับ ส่วน EAbuilder ก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวผม ตัว Pivot Point นะครับก็คืออันนี้นะผมจะเลื่อนช้าๆนะครับแล้วก็ เผื่อจะมีคนได้ Copy และลองฝึกฝนทำตามดูนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับ <coughs> ก็คือตัวนี้นะครับลอง ลองทบทวนดูแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ แบบนี้นะครับผมขอเลื่อนไปช้าๆนะครับเผื่อมีคนได้ ทดลองทำตามนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่า ทีนี้ สูตรอื่นนะครับสูตร Pivot point ตัวอื่นนะครับของ ของท่านอื่นอของ Standard นะครับ ของ Camarilla นะครับ และของ Woodie นะครับผมได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมแชร์ไปทีเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้านะครับก็จะเป็นตัวของจะเป็น จะเป็นชุดของ จะเป็นตัวแนวรับแนวต้านจากจากโปรแกรมของ EAbuilder นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็รวมถึงการประยุกต์ใช้กับ การใช้งานจาก Fibonacci การใช้งานจากของคุณทอมนะครับว่าเรารู้เยอะๆเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้บ้าง คือเราสามารถเอาประยุกต์ใช้เทรดได้หลายวิธีมากนะครับ เดี๋ยวผมมานำเสนอให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับรับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ